ไม่พี่คุณใจเร็วใจร้อน ตามแฟชั่นเร็วไป ตามแฟชั่นเร็วไป นี่นะยังไม่เจอไอ้โมดนะ ไอ้โมดรุ่นเนี่ยรุ่น
โมชัยภู
เออโมดชัยภูมิอ่ะตามโมดชัยภูมิอ่ะโอ้ยแม่งเนียนเลย
นะ
ลงแว็กเลย
แล้วไม่น่าเชื่อนะโมดอ่ะ
ลงแว็กเลย
หล่อมากแล้วแกก็ตามถ่ายก็อยู่ได้ ประลองทำหน้าน่ารักเฉียว
วิดีโออ่ะพี่ วิดีโอ
จะลง ยูทูบ
จอ ยูทูบ เหรอ
อันนี้พี่เล็กว่ะ
พี่เล็กพี่เล็ก
จำได้
สีสีอีกคนหนึ่ง
ไอ้สีทำอะไรอ่ะ ไอ้สี
สีไม่เหลือสี
ไอ้สีไม่มามีปัญญา
จ้อยยังมาเลย จ้อย เออ มาเลี้ยงพ่อยัง ไม่ต้องไปหวังเนี่ย มาอีกแล้ว วิดีโอซูมเลยกันเนี่ย ดีฟูเอสดี
เอาไปเช็คแถวไว้ปีหน้า
ทำทะเบียนประวัติไปอยู่นั่นในสวนป่ะ ร้าน
ไม่นับอายุ เจอพี่อุ้ย เจอพี่อุ้ย เขาบอกว่าเขานึกว่าทำเย็น บอกเมียมั้ง ไม่รู้บอกตามบอกตามสว่าง
คอไม่ต้องฟันแข็งแรงหรอนะคะ
ทำเองช่วยไม่ได้ที่เหลือ
ไม่ถึงขนาดนั้น
ยังไม่มีเลย
ข้างๆนี่ไงไอ้พวกกรอบๆแข็งๆนี่ไม่เดี๋ยวนี้ไม่กินเลย
ไม่รุ่นน้องมีเจ็ดคนอ่ะ ไอ้ทิพย์ช้างไปไหนคุณทอนนะอยุธยา
เออรุ่นรุ่นที่มีผู้หญิงเจ็ดคนใช่ไหม
อ่า
คุณเมืองทิพย์
คุณติ๊บรุ่นผมสี่คน
รุ่นเดียวกันน่ะ
ไม่ใช่ รุ่นผมเป็นสี่คน
เสือเสือ
เอ๊ะรุ่นเจ็ดคนใครอ่ะ
ไม่รู้
ของติ๋วมีติ๋วแจง
เจ็ดคน
น้อยปีสามแต่น้อยว่างๆคณะมาเจอ แล้วมันขาดคนนึงผมให้น้อยได้ตังค์เลยไปด้วยกันสองคนเลยสนิทกัน ไปฝึกกับถาปัดใหญ่ สมชายอาจจะเสียจำได้
ต้องเรียนสองรุ่น
มึงพูดให้หน่อยดิ พูดสักหน่อย
อายุเหรอ อายุเหรอ ได้ยินอายุเมื่อกี้
รอบที่เท่าไหร่วะเนี่ย
ต้องคอยระวังมันนะ
น้องกลับมาอยู่เมืองไทยเลย กลับมานานแล้ว
ตอนนี้อยู่ชาวบอลเลย
แล้วเล็กทำอะไรวะ
ทำอันนี้ทำอันนี้แหละ
ไม่อ้วนเลย
ไม่ทำแล้วโอ้ย เฉยๆแล้ว
ยาต้องบอกบอกแล้ว